ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป
แต่หาไปเลยหาไปเลย
ที่ไหนเพลงนี้เหรอ
แป๊บนึงได้ไหมแป๊บนึงได้ไหมขอเอาไอ้ไล่
ยังไม่เบาใช่ไหม
จะพาวมันจะพาวกูจะไปดักพาว
แต่เอา
มันจะพาวค่ายทหารนะ
ค่ายทหารเหรอดักปะล่ะดักเปล่า
กูมาดิ
กูเจอกูมันเจอกูมัน
ไม่ ข้างหน้ามี MP เห็นปะ
รอจ่ายมาจ่ายมา
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้อ้อยอ้อยอ้อยมาหลุยมาหลุย อ้อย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 ยังไม่เล่นยังไม่เล่น
มึงจะถอยหรือเอาไง
เฮ้ยระวังมันวาง EMP นะเอ้ยมึงเห็นรถ
เฮ้ยเราจะเล่นยังไง
มาหน้าคุกมาหน้าคุกถอยมาหน้าคุก
พี่ลาได้เล่นทันนะ
หน้าคุกไปหน้าคุกไปหน้าคุก
แค่ไปตรงเนี้ยแค่ปืนวนไม่ได้วนกลับไปได้นะ
ใครมีใครหลุดป่ะเพื่อน
มาหน้าคุกมาหน้าคุกได้
มาหน้าคุกได้มาหน้าคุกได้ปืนเล่นปืนเล่นปืนลงมาหลังนะหลังนะอย่าเพิ่งออก
บวกนะเพื่อนหน้าคุกพี่รอด
คุกก่อนนะ
บอกยังบอกยังบอกยัง
ชนแล้วมันชนแล้ว
ไอ้แม่เมื่อตายแล้ว
อย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดัน
หยองจับไปได้หยอง
วนเลยวนเราได้วนเราได้
ยังไม่ลงยังไม่ลงยังไม่
พี่ริวไปเดี๋ยว
ไม่ถ้าสมมติดึง
เดี๋ยวผมรอลงตรงข้างหลังพี่ริว พี่ต้องไปเล่นข้างหลัง
จะวายมีมันจะวายมี
มันจะลง
ได้นะ
อยู่โซนไหนเนี่ยโซนป้ายใช่ไหม
ไอพี่เทียวพังตรงไหนพี่เทียว
ไม่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่โซนไหนผมบอกเพื่อนนี่เดี๋ยวเพื่อนจะได้ไม่
ไม่มันลงโซนนู้นมึงเล่นตรงป้ายมึงเล่นตรงป้าย
แค่นั้นแหละ
เราอยู่ตรงป้ายเราอยู่ตรงป้าย
เพื่อนล่วงตรงป้ายเพื่อนล่วงตรงป้ายมาเล่นตรงป้าย
มึงแบกก่อนมันไล่พี่ไล่พี่
เล่นวงเดียวกันนะเล่นวงเดียวกันนะ พี่ริวซ่อมรถพี่ริวซ่อมรถ
เล่น
บ้านทางเดิมบ้านทางเดิมบ้านทางเดิม
เอาเลยป้า
แบลลี่
ขวามือเพื่อนขวาเล่นตรงกลางลักกี้ตรงกลาง
ดันมา กูลงนะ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 กูลงเฮ้ยดูศพดูโอเคดูศพดู
เฮ้ยหัวไม่ตาย
คุยอะไรปัดจอไอ้เหี้ยเอากระจอ
เพื่อนเยอะดูเพื่อนเยอะ
โอ้โหเล่นหมดตาย
เฮ้ยติ๊ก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 
มาติ๊กติ๊ก
เฮ้ยเพื่อน
ดันไปดันมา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 มึงดันมาปิดแบบนี้มึงดันมาปิดมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยมึงดันมาดิมันไม่ไหวแล้วมันแพ้เลยเว้ย ไอ้ที่มันแพ้เลยเว้ยมันแพ้แล้วไอ้ไม่มีแพ้ไม่ไหวหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยไม่มีแพ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไอ้ที่มันแจ้งกัน
ไฟมันโดนคืนไว้
ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย ล้านเลยมันเหี้ยมันเนี่ยมันเนี่ยตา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 ยกระจอก
เห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึง
เฮ้ยคนเยอะอยู่ กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยรวมอยู่รวมไว้อยู่รวมไว้อยู่รวมไว้พี่อยู่รวมไว้เชื่อผม
อย่ายิงรถผมพี่หยองรถผม
โอเคโอเคโอเค
รถประมูลจับ
ชูเพื่อนอยู่
ผมจะตกนะ
กูเข้าไม่ได้
มันดันหมดเลยเพื่อนมันดันหมดเลย
ช่วยหนึ่งศพช่วยหนึ่งศพช่วยหนึ่งศพ
หลังบ้านเรายิงกูหน่อย
เกวีเกวี
มา
ระวังยิง
หน้าจอพับอะไร
เลี้ยฟ้าหน่อยตรงกลางน่ะเลี้ยฟ้าหน่อย
ยังอยู่ยังอยู่
ล้ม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 ล้าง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 กิ่งวางกิ่งตาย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 
ชุบแล้วชุบแล้วมาไปเล่นกับเพื่อนนะไอ้วะนะไอเดียวกลับไปเล่นกับเพื่อน
อย่ามาเยอะ
เดียวเดียวทิ้งเดียวทิ้งเดียวเดียวกลับไปเล่นกับเพื่อนเดียวเดียว
ชุบเพื่อนหน่อย
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยหมดแล้ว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 
รีไปรีไปรีไปเล่นได้อยู่
รถกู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 
ไอ้ยผมมาผมลงซ้ำอยู่ตรงกลางครับพี่
เอาแบบ
ตายกวางไป
ไปเก้าเก้าไทยเยอะเก้ามันคนละไทยเยอะนะ
ต่อชุบต่อมือชุบต่อมือชุบต่อ
กูอยู่ ชุบเลยชุบเลยชุบเลยกูอยู่เพื่อน
ชูไปเยอะชูไปเยอะชูเยอะเราไหวพี่เราไหว
เพื่อนอยู่ในพุ่มเยอะเพื่อนอยู่ในพุ่ม
หัวนิ่งชุบ
หยิบไม่ได้ไอ้มึงจับศพหลังบ้านมันได้ป่ะตอนเนี้ย ไม่เอาศพไปหลังบ้านมันเอาศพไปหลังบ้านมันได้เปล่า
เอาศพไปหลังบ้านมันเอาศพไปหลังบ้านมันเอาศพไปหลังบ้านมันรีบหน่อยรีบหน่อยโอ้ยเขาไปป่า
ไม่ตาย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 
ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยดีไม่ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยดีไม่ดันขึ้นมาหน่อย
เหนียวชุบอย่าวิ่งหัวนิ่ง
เอาศพมาหลังบ้านมันตอนนี้
ปืนมันตกกูหนักจัดเลยวะ
ไม่ตาย
นี่ดินี่
ตรงกลางตรงกลางคุยอะไรเงี้ยพอควายบ้านกันเลย ได้เลยได้เลยได้ ทำบ้านเขาบ้านเรา ทำบ้านเขาเป็นบ้านเรา
กูล้มนะกูล้มนะ
มีคนไปจุ่มบ้านไปจุ่มบ้าน
พี่กระบอกขึ้นรถไปจุ่มกับพี่ลาดิพี่กระบอก
ไอ้เทวเทวเอาศพหลังบ้านมันได้เปล่า
มันต้องมารีหลังบ้านมันต้องมารีหลังบ้านมัน
ไปรี
ชุบเลยชุบเลย
ต้องมารีหลังบ้านมัน
ยิงแล้วยิงแล้วออกขาใต้หลังบ้านบ้านเราคนนึง
เฮ้ยหลังบ้านโนนะหลังบ้านโนนะ
อีโม
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
บ้านโดนนะ
ยิงไหนเพื่อนยิงไหนกูกำลังอ้อมไปบ้านมันโอ้โห
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยกูอยู่กูอยู่ชุบเลย
จะวัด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 
เราซ้ายอยู่บ้านใหม่นะเราซ้ายอยู่บ้านใหม่
มันจะยกศพนะมันจะยกศพนะ
กูอยู่ชุบเลยชุบเลย
เฮ้ยบอกเพื่อนเข้าวอลหน่อยดิ
โอ้โห
สเตฟาเหรอมึงไอ้เหี้ยกาก
โอ้โห
มึงสเตฟาเหรอไอ้เหี้ยกากฮะกูถาม
ดูมันบัฟว่ะ
มึงสเตฟาใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงสเตฟาใช่ไหมมึงไม่ต้องเล่นไม้มึงออกเหรอมึงไม่ต้องเล่น
โอ้
กูหลอกกูกลับมาเอามึง เดี๋ยวมึงเหงาไง เฮ้ยแปลรถก่อนได้ไหมแปลรถก่อนได้ไหม
กระจอกกระจอกมากครับไอ้สัตว์กระจอกมากไอ้เหี้ยโต
คุยไปยังกากไอ้เหี้ย
ไปครับขออนุญาตเบาเสียงครับ หูน่าจะระเบิดอะ
มึงไปเตรียมรถดิเฮ้ยมึงหยุดบ้าไปเตรียมรถ
ไอ้เหี้ยมันโดนเอเป็นไรหนึ่งซัมเบอร์คุยอย่างเดียวไอ้เหี้ย
รถมา รถมารถมา
รถมารถไปรถไปรถไปรถจุดบัมนะไปรถมา ไปรถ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 เจนเจน
ไอ้ตัวไหน
มีแผนจะอัพคอม <coughs> มีแผนจะอัพคอมไหมไม่ได้อัพเลยครับ ออกเกมอะไร ไม่งั้นผมว่า ไฟกลางหายไวไปหน่อยวะ โดนไฟมึงตลอดเลยไฟกลางหายไวไปหน่อยอะ
ไปแล้วต้องไวกว่านี้ต้องไวกว่านี้
พี่อยากได้น้อง
ไปสัตว์
กาก้ากาก้ามาดิกาก้ากลับมา
กาก้ามาแล้ว
ได้ปะมันเปิดได้ปะ
โอ้พี่โซอีโมไหลจ้า ชิวชิวชิวดอกหมดอีกา แล้วผมไปย้ายบ้านหลังให้